สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ออกรถวันนี้ช่วยผ่อน 5 เดือน ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน จัดทำเอกสารฟรีถึงหน้าบ้าน จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศ แถมฟรีน้ำมัน 1,000 บาท พิเศษเลย ออกรถใช้เงินเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น และวันนี้ปุ๋ยก็มากับแพ็คคู่ด้านหลังเลยค่ะ TOYOTA VIOS 1.5e จะสวยขนาดไหน จะน่าซื้อขนาดไหนไปชมกันค่ะสำหรับด้านหน้าของเขาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยค่ะ ไฟหน้าของตัว E คันนี้นะคะ ทั้ง 2 คันนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆ ไฟเลี้ยวนะคะ ดอกแบบดีไซน์มานะคะ ให้เข้ากับตัวรูปลักษณ์ของตัวรถนะคะ ให้ดูสวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ เปิดเข้ามาถึงห้องเก็บสัมภาระ ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะคะ กว้างขวางมาก เก็บของได้เยอะมากกันเลยทีเดียวสำหรับภายในนะคะ เปิดเข้ามาก็ดูใหม่มากเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลที่เป็นสี two-tone สีดำกับสีครีมนะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุ CD FM ปกติทั่วไปสามารถเสียบ USB ได้ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะคะ VVTi นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถเดิม body เดิม เครื่องเดิมนะคะ รถรอยมาร์กเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิม คานหน้าเดิมนะคะ TOYOTA VIOS 1.5e 2 คันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 379,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่กำลังหารถไว้ใช้อยู่รีบมาเลยนะคะ Unicorn 2 ค่ะร่ม9 21/9 หรือจะทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของเราได้เลย Unicorn 2 ค่ะ เพจรถบ้านมือ 2 Unicorn 2 ค่ะ ติดต่อมาทางสายด่วน Unicorn ค่ะ 085-922-2233 หรือใครที่กำลังติดตาม YouTube อยู่ชม YouTube อยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้อยู่ วันนี้ปุ๋ยขออนุญาตลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรติดตามชมกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ